เสียงพระวิญญาณเสียงพระวิญญาณนำทางชีวิตนำทางชีวิตสู่พระพรสู่พระพร วันนี้เสนอเรื่อง การตีสอนของพระเจ้า ให้กลับใจใหม่ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ถ้าเขากระทำผิด เราจะตีสอนเขาด้วยไม้เรียวของมนุษย์ด้วยการเฆี่ยนแห่งบุตรมนุษย์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับผู้เผยพระวจนะซามูเอลในสมัยของกษัตริย์ดาวิดว่าพระเจ้านั้นเป็นบิดาของมวลมนุษย์ และบิดาของอิสราเอลและเป็นบิดาของผู้ที่เชื่อทั้งหลายในโลกนี้ ถ้าลูกของพระเจ้ากระทำความผิดทำชั่วต่างๆที่ไม่ดีต่างๆพระเจ้าก็ทรงตีสอนเขาเหมือนดั่งมนุษย์ตีสอนลูกของเขาเช่นเดียวกัน ด้วยไม้เรียวแห่งความรักความเมตตาของพระองค์ ถ้าพระเจ้าทรงรักบุคคลผู้ใดในโลกนี้ไม่ว่าเป็นคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียนก็ตาม เมื่อเขาทำผิดพระเจ้าทรงตีสอนเขาแสดงว่าพระองค์ทรงรักเขาและห่วงใยเขาไม่ให้เขาตกบึงไฟนรกในวันพิพากษาของพระองค์ในการทำชั่วต่างๆแต่ช่วยให้เขารอดจากบึงไฟนรกในวันพิพากษาของพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงรักใครพระเจ้าก็ทรงตีสอนบุคคลผู้นั้น พระเจ้าไม่รักพระเจ้าก็ไม่ตีสอนและปล่อยให้พินาศในวันพิพากษาของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงตีสอนข้าพเจ้าอย่างหนักแต่พระองค์ไม่ทรงมอบข้าพเจ้าไว้กับมัจจุราช นี่ก็เป็นคำพูดของกษัตริย์ดาวิดว่าแม้กษัตริย์ดาวิดทำผิดบาปต่างๆ พระเจ้าก็ทรงตีสอนเขาอย่างหนักให้เขากลับใจใหม่จากการหลงละเลงในอำนาจในทรัพย์สมบัติในการกระทำชั่วต่างๆให้กษัตริย์ดาวิดนั้นถ่อมใจลงต่อพระเจ้าและกลับใจใหม่จากการทำชั่วต่างๆพระเจ้าทรงยกกษัตริย์ดาวิดจากเด็กเลี้ยงแกะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล ไม่ให้หลงละเลงในอำนาจต่างๆแต่ให้ถ่อมใจลงต่อพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงตีสอนกษัตริย์ดาวิดอย่างมากมายให้ท่านที่จะถ่อมใจลงต่อพระองค์และทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ เพื่อว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นจะรอดในวันพิพากษาและไม่ตกในบึงไฟนรก และพระเจ้าไม่มอบกษัตริย์ดาวิดไว้กับมัจจุราชให้ทิ้งลงไปในบึงไฟนรก ในพระธรรมเสฟัญญาบทที่สามข้อที่สองบอกว่า เธอไม่ยอมฟังเสียงใดๆ และไม่ยอมรับการตีสอนใดๆเธอไม่วางใจในพระเจ้าและเธอไม่เข้าใกล้พระเจ้าของเธอ ผู้เผยชนะเสฟัญญาก็ได้กล่าวถึงอิสราเอลนั้นเป็นผู้ที่ดื้อด้านไม่ยอมฟังเสียงของพระเจ้าไปไหว้รูปเคารพต่างๆแม้พระองค์ตีสอนแล้วก็ยังไม่กลับใจจนตีสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกจนสุดท้ายก็กลับใจเลิกจากการไหว้รูปเคารพต่างๆเลิกจากการทำชั่วต่างๆและพระเจ้านั้นก็ตีสอนลูกของพระองค์เหมือนกันให้ยอมฟังเสียงของพระเจ้า และยอมรับการตีสอนของพระเจ้า และให้วางใจในพระองค์และเข้าใกล้เฝ้าเดี่ยวสนิทสนมกับพระเจ้าอยู่ทุกวัน ไม่ทิ้งพระองค์และไม่มีพระอื่นไม่สองใจแต่ใจเดียวกับพระเจ้า จึงทำให้ได้รับพระพรและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ไม่เหมือนดังอิสราเอลที่บางครั้งเป็นมนุษย์ที่หลงทางไปไม่ฟังเสียงพระเจ้าไม่ยอมรับการตีสอนใดๆจากพระองค์ไม่วางใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแม้จะเห็นหมายสำคัญในสมัยของโมเสสแล้วก็ไม่วางใจ พระองค์ทรงเลี้ยงดูด้วยพระคุณความรักของพระองค์เลี้ยงดูเขาช่วยเหลือเขาแต่ก็อกตัญญูต่อพระองค์ก็ถูกตีสอนอย่างมากมายในชีวิตของอิสราเอลชนชาติของพระเจ้า และพระเจ้าก็สอนให้เขายำเกรงพระองค์และพึ่งพาในพระองค์เท่านั้นไม่ใช่พึ่งพาพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบสี่ข้อสิบสองได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้าคนที่พระองค์ทรงตีสอนนั้นก็เป็นสุขคือคนที่พระองค์ทรงสอนด้วยพระธรรมของพระองค์ กษัตริย์ดาวิดก็ทูลต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าคนที่พระองค์ทรงตีสอนนั้นก็มีความสุข และเป็นที่โปรดปรานของพระองค์เพราะว่าทรงต้องการให้ผู้ที่ถูกตีสอนนั้นกลับใจใหม่จากการทำชั่วต่างๆและทำตามพระสุรเสียงของพระเจ้าเท่านั้น ไม่หลงระเริงไปกับกิเลสตัณหาในโลกนี้ และพระเจ้าก็มีพระธรรมของพระองค์ที่จะสอนสั่งให้เขาประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมของพระองค์ด้วยใจที่ถ่อมลงและด้วยใจที่บริสุทธิ์และยำเกรงพระองค์ไม่ทำบาปไม่ทำสิ่งที่ผิดน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ทำสิ่งที่ตรงตามน้ำพระทัยของพระองค์เท่านั้น เพื่อเขาจะได้รอดในวันพิพากษาของพระเจ้าไม่ตกบึงไฟนรกกับซาตานและสมุนของมันและคนชั่วต่างๆในโลกนี้ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงรับและทนเอาเถอะเพราะเป็นการตีสอน พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านในฐานะที่ท่านเป็นบุตรของพระองค์ด้วยว่ามีบุตรคนใดเล่าที่บิดาไม่ได้ตีสอนเขาบ้าง อาจารย์เปาโลก็หนุนใจพี่น้องคริสเตียนว่าให้ท่านทั้งหลายอดทนและยอมรับการตีสอนของพระเจ้าด้วยดี เพราะพระเจ้านั้นปฏิบัติต่อท่านตีสอนท่านในฐานะท่านเป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าที่แท้จริง โดยว่าลูกคนใดเล่าที่บิดามารดาไม่สอนเขา ถ้าเขาทำผิดก็ต้องสอนเขา ถ้าไม่สอนเขาตามใจเขาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในการทำบาปต่างๆ เขาก็หลงระเริงได้และกลายเป็นคนชั่วได้ในอนาคต การตีสอนการสั่งสอนลูกตั้งแต่เด็กๆก็ทำให้ลูกเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณธรรมและชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าได้และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าได้ ก็เหมือนดั่งพระเจ้าตีสอนลูกของพระองค์ทั่วโลกเหมือนกัน ถ้าเขาทำผิด ก็เหมือนดั่งพ่อแม่ที่รักลูกก็ตีสอนลูก ให้เขาเป็นคนดีชอบธรรมเพื่อเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ไม่ตกนรกเช่นเดียวกัน ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สิบหกได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ในยามทุกข์ใจเขาได้แสวงหาพระองค์เขาทั้งหลายหลั่งคำอธิษฐานออกมา ในเมื่อการตีสอนอยู่เหนือเขาทั้งหลาย ผู้เผยชนะอิสยาห์ก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าผู้หนึ่ง ได้บอกว่า อิสราเอลแม้เขาทุกข์ใจเขาก็ได้แสวงหาพระองค์เขาทั้งหลายหลั่งคำอธิษฐานออกมาต่อพระเจ้า เมื่อการตีสอนของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเขา มนุษย์เมื่อจนมุมก็แสวงหาพระเจ้า และไม่มีทางออกเขาก็แสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจด้วยความถ่อมใจและกลับใจใหม่ได้ แต่เมื่อเขาหลงระเริงในกิเลสตัณหาในเงินทองเรื่องของการทำบาปเรื่องการล่วงประเวณีเรื่องของความโลภการอิจฉาริษยาต่างๆสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนั้น ก็ทำให้การตีสอนอยู่เหนือชีวิตเขา เพื่อให้กลับใจใหม่และแสวงหาพระเจ้า ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากเขาเขาก็ได้เห็นพระคุณความรักของพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของเขาถ้าพระเจ้าทรงเมตตารักเขาพระเจ้าก็ตีสอนเขา ให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ไม่ใช่ซาตานไม่ใช่ความบาปและไม่ใช่มนุษย์ที่ใหญ่กว่าพระเจ้าได้ในโลกนี้ ให้เขาถ่อมใจลงและกลับใจใหม่จากการทำชั่วต่างๆและยำเกรงพระเจ้าปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามเสียงของพระเจ้าทำตามบัญญัติของพระเจ้าเท่านั้นทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเท่านั้น ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ว่า และท่านได้ลืมคำเตือนที่พระองค์ได้ทรงเตือนในฐานะที่เป็นบุตรว่า บุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าท้อถอยในเมื่อพระองค์ทรงตีสอนนั้น พระเจ้าเปาโลก็หนุนใจพี่น้องคริสเตียนว่าอย่าลืมคำเตือนของพระเจ้าที่เตือนสอนในฐานะเป็นลูกเป็นบุตรของพระเจ้า และอย่าให้ลูกของพระองค์นั้นละเลยการตีสอนของพระเจ้าและจำเป็นบทเรียนไว้ไม่ให้ทำผิดอีก และก็อย่าท้อถอยเมื่อพระเจ้าทรงตีสอน เพราะว่าการทดลองของพระเจ้าการตีสอนของพระเจ้าไม่เกินความสามารถไม่เกินกำลังของมนุษย์ที่จะรับได้ พระองค์มีทางออกให้เสมอเมื่อตีสอนนั้น และเพื่อคนของพระเจ้าเพื่อลูกของพระเจ้าจะชอบธรรมบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าเท่านั้น และเพื่อให้เขารอดจากบึงไฟนรกในวันพิพากษาในอนาคตได้ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า เราจะเป็นบิดาของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเราถ้าเขากระทำผิด เราจะตีสอนเขาด้วยไม้เรียวของมนุษย์โดยการเฆี่ยนแห่งบุตรมนุษย์ทั้งหลาย ผู้เผยชนะซามูเอลซึ่งเป็นผู้เผยชนะของอิสราเอล เป็นปากของพระเจ้าผู้แทนพระเจ้าต่อชนชาติอิสราเอลของพระองค์ว่า พระเจ้านั้นทรงเป็นบิดาของเขาเขาก็เป็นบุตรของพระเจ้าถ้าเขากระทำผิดพระเจ้าก็ทรงตีสอนเขาด้วยไม้เรียวของมนุษย์ไม้เรียวของพระเจ้าโดยการเฆี่ยนอิสราเอลชนชาติของพระองค์และบุตรมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงรักและเลือกไว้ให้รอดนั้น ให้เขากลับใจใหม่จากการทำชั่วต่างๆและจดจำไว้ในไม้เรียวของพระเจ้าเพื่อจะได้ไม่ตีสอนอีกถ้ากลับใจใหม่ก็ไม่ต้องตีสอนอีกแต่ถ้าไม่กลับใจก็ตีสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะกลับใจใหม่ซึ่งเสียเวลามาก แทนที่จะได้รับพระพรเร็วๆยกชูเร็วๆก็เสียเวลามาก มัวแต่ตีสอนเพราะดื้อรั้นไม่เชื่อฟังอวดรู้อวดเก่งมากกว่าพระเจ้าและล้ำเส้นพระเจ้าอวดรู้มากกว่าพระเจ้า มนุษย์ทำอะไรก็ต้องยำเกรงพระเจ้าไม่ล้ำเส้นพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างทุกสิ่ง เมื่อมนุษย์ล้ำเส้นพระเจ้าอวดรู้อวดเก่งมากกว่าพระเจ้าพระเจ้าก็ตีสอนมวลมนุษย์ทั้งโลกและตีสอนผู้ที่เชื่อพระเจ้าคริสเตียนที่ไม่ถ่อมใจไม่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าก็ตีสอนเขาให้กลับใจใหม่ได้ทุกเวลาอยู่เสมอไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามในทั่วโลกนี้ เพราะพระเจ้าทรงอยู่ทุกหนทุกแห่งองค์สัพพัญญูผู้ทรงยิ่งใหญ่และดำรงอยู่เป็นนิจทั่วโลกทั่วจักรวาลและทั่วกาแล็กซี่ทั่วอาณาจักรในทุกหนทุกแห่งในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในพระธรรมเยเรมีบทที่สองข้อสิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า ความโหดร้ายของเจ้าจะตีสอนเจ้าเอง และการที่เจ้ากลับสัตย์นั้นเองจะตำหนิเจ้า เจ้าจงรู้และเห็นเถิดว่ามันเป็นความชั่วและความขมขื่นซึ่งจะทอดทิ้งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ซึ่งความยำเกรงเราไม่ได้อยู่ในตัวเจ้าเลยพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ ผู้เผยชนะเยเรมีก็กล่าวกับอิสราเอลเป็นปากแทนพระเจ้าบอกว่า ความโหดร้ายต่างๆความทุกข์ต่างๆก็จะมาตีสอนเจ้าเอง เพราะพวกเขานั้นกลับสัตย์ทำชั่ว การกลับสัตย์การไม่รักษาความสัตย์ซื่อกับพระเจ้านั้น ไม่รักษาคำพูดกับพระเจ้านั้น ก็ทำให้ถูกการตีสอน และความโหดร้ายวิบัติคำแช่งสาปต่างๆของพระเจ้าก็มาสู่ชีวิตของพวกเขาได้ พระเจ้าบอกว่าเจ้าจงรู้และเห็นเถิดว่ามันเป็นความชั่วและความขมขื่นในชีวิตของเจ้า เมื่อเจ้าทอดทิ้งพระเยโฮวาห์ทอดทิ้งพระเจ้าไม่ยำเกรงพระองค์ และพระเจ้าต้องการให้อิสราเอลชนชาติของพระองค์และผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นยำเกรงพระองค์อยู่เสมอทุกวัน และไม่ทำบาปทำชั่วในสายพระเนตรของพระองค์เพราะพระเจ้ารู้ทุกสิ่งในมวลมนุษย์ รู้จักความคิดความอ่าน รู้จักความรู้สึกของมนุษย์ทั้งปวงในโลกนี้ที่พระองค์ทรงสร้างมา ผมทุกเส้นก็นับไปหมดแล้ว และรู้จักชะตาชีวิตของมนุษย์เกิดที่ไหนอนาคตเป็นอย่างไร พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมโยธาซึ่งปราบมารซาตานอยู่แทบเท้าอยู่เสมอและยิ่งใหญ่อยู่เสมอ เมื่อมนุษย์ตายไปจากโลกนี้มนุษย์ทั้งปวงในโลกนี้ก็จะได้เห็นพระองค์ในวันพิพากษาหลังจากสิ้นโลกนี้แล้วและหลังจากมนุษย์ตายไปแล้วก็จะได้พบพระองค์ทุกคน เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษามวลมนุษย์พระองค์ทรงสร้างวิญญาณเขามาเกิดเองพระองค์ก็รู้จักเขาทุกคนด้วยเช่นกัน ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า แม้พระองค์ทรงตีสอนมนุษย์ด้วยการขนาบเพราะเรื่องบาปพระองค์ทรงเผาผลาญสิ่งที่เขารักเสียอย่างแมงเม่า มนุษย์ทุกคนเป็นแต่ลมหายใจแน่ทีเดียว นี่ก็เป็นบทเพลงของกษัตริย์ดาวิดซึ่งบอกว่า เมื่อพระเจ้าทรงตีสอนมนุษย์นั้นเพราะเรื่องบาปของเขานั้นพระองค์ทรงเผาผลาญทำลายสิ่งที่เขารักออกไป ทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เขาผูกพันอยู่มากกว่าพระเจ้าก็ทำลายไป เพื่อเขาจะได้มีพระเจ้าแต่ผู้เดียวรักพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าทรัพย์สิ่งของต่างๆในโลกนี้ ให้เขารักพระเจ้ามากกว่าสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นกิเลสตัณหาในโลกนี้ซึ่งอนิจจังและตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่พระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เขาควรเลือกเพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่นิรันดร์และตายไปก็พบพระองค์และเป็นเจ้าของของสวรรค์ ที่อนุญาตให้มนุษย์เข้าสวรรค์ได้โดยพระองค์ทรงเลือกเขาไว้เหมือนดังเลือกเพชรเม็ดงามเข้าไปในสวรรค์ และพระเจ้ามองมนุษย์เป็นแต่เพียงดินที่พระองค์ทรงสร้างมามีแต่ลมหายใจเข้าไปเท่านั้นเอง มนุษย์มีค่าเมื่อพระเจ้าทรงเลือกเขา มนุษย์ไร้ค่าเมื่อพระเจ้าทรงทอดทิ้งเขา ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า เมื่อมีการตีสอนนั้นดูไม่เป็นที่ชื่นใจเลยเป็นเรื่องเศร้าใจ แต่ต่อมาภายหลังก็จะก่อให้เกิดความสุขสำราญแก่บรรดาคนที่ต้องทนอยู่นั้นคือความชอบธรรมนั่นเอง ในพระธรรมนี้ก็ได้บอกว่าการตีสอนของพระเจ้านั้นแก่อิสราเอลนั้นและแก่มวลมนุษย์และแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นก็ดูแล้วเป็นเรื่องเศร้าใจไม่ค่อยชื่นใจเลยไม่มีใครในโลกนี้อยากถูกพระเจ้าตีสอนเพราะมันเจ็บปวดเพราะมันเหนื่อยเพราะมันหนักและเพราะมันทุกข์ทรมานในชีวิตในร่างกายของเขาที่มีบาปในชีวิตของเขาเอง แต่ต่อมาภายหลังเมื่อพระเจ้าตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักแล้วก็จะเกิดความสุขสำราญแก่ลูกของพระองค์ที่ถูกตีสอนนั้นคือทำให้เขาถูกขัดเกลาความบาปต่างๆออกไปในชีวิตของเขาและเขานั้นมีความชอบธรรมของพระเจ้ามากขึ้นบริสุทธิ์มากขึ้นชอบธรรมมากขึ้นโดยการขัดเกลาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั่นเองเมื่อเขาเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์ทุกวันเมื่อเขาปฏิบัติตามพระธรรมของพระองค์และเขาเข้าสนิทกับพระเจ้าและพึ่งในฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ขัดเกลาชีวิตเขาให้บริสุทธิ์มากขึ้นกลับไปเป็นพระฉายาที่บริสุทธิ์ชอบธรรมเหมือนเดิมในสมัยปฐมกาลก่อนที่จะกินผลไม้บาปมนุษย์ก็บริสุทธิ์ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่เมื่อมนุษย์กินผลไม้บาปในสมัยอาดัมเอวานั้นในสมัยปฐมกาลที่อาดัมเอวามนุษย์คู่แรกกินนั้นก็ทำให้บาปเข้ามาในโลกและโลกนี้ถูกคำแช่งสาปของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากก็เห็นโลกปัจจุบันนี้มีแต่โรคภัยไข้เจ็บมีแต่โรคระบาดมีแต่ภัยสงครามมีแต่ความบาปของมนุษย์ที่ทวีคูณขึ้นจนพระเจ้าทนไม่ไหวก็อาจจะเทขันพระวิโรธลงมาและทำลายโลกนี้ได้ได้ทุกเวลาก็แล้วแต่พระองค์ว่าพระองค์จะทรงให้ยุคสุดท้ายนี้ให้มนุษย์ทั่วโลกทุกประเทศรักซึ่งกันและกันเพื่อข่าวประเสริฐของพระองค์จะรุ่งเรืองก็ได้ ให้เป็นไปตามคำพยากรณ์ของพระเยซูเป็นไปตามคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะในอดีตก็ได้ก็แล้วแต่ว่าจะล้างโลกแบบไหนหรือให้มนุษย์อยู่อย่างมีความสุขในยุคสุดท้ายให้ข่าวประเสริฐรุ่งเรืองทุกสิ่งและพระองค์ทรงเสด็จกลับมาก็ได้ก็แล้วแต่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของโลกนี้ทรงกำหนดพระคัมภีร์ขึ้นมาเอง และคำพูดของพระเจ้าดลใจมนุษย์เขียนพระคัมภีร์ขึ้นมาเองหกสิบหกเล่มให้มนุษย์ปฏิบัติตามพระธรรมของพระองค์เลือกแต่แบบอย่างที่ดีในพระธรรมของพระองค์บุคคลที่ดีที่ชอบธรรมให้ผู้เชื่อทำตามลูกของพระองค์ทำตามบัญญัติของพระองค์เพื่อให้ชอบธรรมบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์นั่นเอง ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อหกได้กล่าวไว้ว่า เพราะพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับผู้ใดเป็นบุตรพระองค์ก็ทรงตีสอนผู้นั้น พระธรรมข้อนี้ก็บอกว่าพระเจ้านั้นทรงตีสอนผู้ที่พระเจ้าทรงรักลูกพระเจ้าทรงรักพระองค์ตีสอนเขาให้เป็นผู้ที่ชอบธรรม เมื่อพระองค์ทรงรับผู้ใดเป็นบุตรแห่งพันธสัญญาของพระองค์แล้วและได้รับมรดกพันธสัญญาของพระองค์แล้วพระองค์ก็ทรงตีสอนผู้นั้นเพื่อให้เขาก้าวไปสู่การรับพันธสัญญาของพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ และขัดเกลาชีวิตเขาให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ โดยการตีสอนการเตือนของพระองค์ การตีสอนของพระเจ้าก็เริ่มจากเตือนแล้วก็ตีสอนเบาๆก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนมนุษย์กลับใจใหม่ได้ด้วยเห็นพระคุณความรักของพระองค์ ยิ่งบาปมากก็ยิ่งเห็นพระคุณความรักของพระเจ้ามากนั่นเป็นความมหัศจรรย์ของพระเจ้าต่อลูกของพระองค์ในโลกนี้ที่พระทรงเลือกไว้ให้เข้ามาในความรักพระคุณของพระองค์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสามได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่สงวนไม้เรียวก็เกลียดบุตรชายของตนแต่ผู้ที่รักเขาพยายามตีสอนเขา ในพระธรรมสุภาษิตผู้ที่เขียนก็คือกษัตริย์โซโลมอนผู้ที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลกคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้เขา บอกว่าบุคคลที่สงวนไม้เรียวไว้คือไม่ตีสอนบุตรของเขาเมื่อบุตรชายของเขาหรือบุตรหญิงของเขาทำผิดบาปก็ไม่ตีสอนก็ทำให้เขาเอาแต่ใจตัวเองและหลงระเริงไปกับความบาปได้ เมื่อยังเล็กอยู่ก็สามารถตีสอนได้แต่เมื่อโตขึ้นก็ยากที่จะตีสอนได้ ก็ยากที่จะดัดไม้ได้เมื่อยังเล็กอยู่ก็เหมือนไม้ที่ดัดง่าย แต่เมื่อโตขึ้นก็เหมือนดังไม้ที่แข็งกระด้างและดัดยาก แต่พ่อแม่ที่รักลูกนั้น และผู้ที่รักเขานั้นก็พยายามตีสอนเขาให้เป็นคนดีตั้งแต่เด็กๆและโตมาเขาก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ได้และเป็นผู้ที่รักพระองค์ได้และเป็นพระพรให้กับคนรอบข้างสังคมประเทศชาติได้เช่นกัน ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อสิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า เรารักผู้ใดเราก็ตักเตือนและตีสอนผู้นั้น เหตุฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจเสียใหม่ พระธรรมวิวรณ์ท่านอาจารย์ยอห์นสาวกของพระเยซูเป็นผู้เขียนไว้ และพระเจ้าก็ทรงเตือนสอนผู้ที่เชื่อในพระองค์ในหลายๆคริสตจักรในโลกนี้ในหลายๆคริสตจักรว่า เรารักผู้ใดเราก็ตักเตือนเขาสอนเขาให้เป็นคนดีชอบธรรมบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์เหตุฉะนั้นให้ผู้ที่พระเจ้าทรงตีสอนและเตือนนั้น มีความกระตือรือร้นที่จะกลับใจเสียใหม่ ไม่ใช่ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยร่างกายปล่อยบาปตามกิเลสตัณหาในชีวิตของตนเอง ถ้าปล่อยแบบนั้นก็จะทำให้ถูกพระเจ้าพิพากษาไม่ว่าเขาจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตามถ้าเขาลูเกียรติพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้าและทำลายเกียรติพระเจ้า มนุษย์ผู้นั้นก็ไม่รอดในวันพิพากษาของพระองค์ในอนาคตเขาจะตกในบึงไฟนรกซึ่งเผาเขานิรันดร์กาลกับมารซาตานและสมุนของมันได้ในวันพิพากษาของพระองค์ในอนาคตได้เช่นกัน ติดตามเสียงพระวิญญาณนำทางชีวิตสู่พระพรได้ในคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ